ความเป็นมาศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีวัฒนาการทางประวัติศาสตร์อันยาวนานนับตั้งแต่การเริ่มตั้งถิ่นฐานของชาวอารยันเริ่มตั้งถิ่นฐานในชมพูทวีป ต่อมาในสมัยหลังพุทธกาลศาสนาพราหมณ์ได้วิวัฒนาการมาเป็นศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ใหม่ ซึ่งมีหลักคำสอนที่ผิดแผกแตกต่างจากต้นกำเนิดเดิมของศาสนานี้ จึงนับว่าศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาที่มีอายุยาวนานที่สุดของโลกศาสนาหนึ่ง ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่แตกต่างจากศาสนาอื่นในโลก เพราะเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาผู้ก่อตั้ง เพราะมีจุดเริ่มต้นมาจากความเชื่อว่ามีเทพเจ้าผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติ เป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง ต่อมาชาวอารยันผู้ทำหน้าที่ติดต่อกับเทพเจ้า ได้สอนหลักการเรื่องกำเนิดของสรรพสิ่งว่า เทพเจ้าหรือพระพรหมเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งในลักษณะต่างๆ ต่อมาสรรพสิ่งที่พระพรหมสร้างก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเทพเจ้าองค์อื่นๆ ด้วย ทำให้มีเทพเจ้ามากมายและทำหน้าที่ต่างๆ กันในที่สุด ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูจึงกลายมาเป็นศาสนาประเภทพหุเทวนิยมในปัจจุบัน เนื่องจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีวิวัฒนาการมาเป็นเวลาอันยาวนาน ทำให้แนวความคิดของศาสนาแตกต่างกันออกไปมาก ดังนั้น การศึกษาประวัติความเป็นมาและพัฒนาการของศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยแบ่งออกเป็นยุคต่างๆ ตัวอย่างพิธีกรรมในพิธีฮินดู พิธีคเนศจตุรถี เป็นพิธีกรรมที่กระทำเพื่อบูชาพระคเนศ ซึ่งเทพเจ้าแห่งปัญญา ความสำเร็จ และการขจัดอุปสรรค พิธีกรรมนี้จัดขึ้นในเดือน 10 ของปฏิทินจันทรคติของชาวฮินดู โดยมีการประดับประดาเทวาลัยด้วยรูปเคารพของพระพิฆเนศ มีการถวายเครื่องบูชาแด่พระคเนศ และมีการแห่รูปเคารพของพระคเนศไปตามท้องถนน 2. พิธีนวราตรี เป็นพิธีกรรมที่กระทำเพื่อพระแม่อุมา ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งพลังอำนาจและความสามัคคี พิธีกรรมนี้จัดขึ้นในเดือน 5 ของปฏิทินจันทรคติของชาวฮินดู โดยมีการบูชาพระแม่อุมาทั้งเก้าปาง มีการถวายเครื่องบูชาแด่พระอุมา และมีการเต้นรำและร้องเพลงเพื่อเฉลิมฉลอง ความเชื่อและพิธีกรรมในพิธีฮินดู มีมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวฮินดู พิธีกรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวฮินดูที่สืบต่อกันอย่างยาวนาน สรุปได้ว่าศาสนาพราหมณ์เริ่มจากการลัทธิประจำเผ่าพัฒนามาเป็นศาสนาประจำเผ่าอารยัน ซึ่งอพยพมารบชาว เผ่าพื้นเมืองที่เรียกว่า ทราวิฑ ซึ่งทัศยุได้ขับไล่พวกชนเผ่าเจ้าของดินแดนเดิมออกไปแล้วตั้งถิ่นฐานอยู่รอบคลองลุ่มน้ำสินธุและคงคา ได้ผสมผสานความเชื่อของท้องถิ่นให้เข้ากับความเชื่อของตน ทำให้เกิดแนวคิดเรื่องวรรณะ ต่อมาในยุคของเวทเป็นยุคที่มีพัฒนาการนับถือให้มีระเบียบแบบแผนมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งเกิดการรวบรวมบทสวดอ้อนวอนพระเจ้าต่างๆ เรียกว่าคัมภีร์พระเวทในยุค
ในยุคของพรหมณะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพราหมณ์ศาสนาฮินดูที่เราได้ศึกษามา แล้วเราก็ขอให้ทุกคนได้ฟังอย่างสนุกและตั้งใจฟังกัน